จังหวัดตราดเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะเมืองท่าชายทะเล และเมืองหน้าด่านทางฝั่งตะวันออก การสืบค้นประวัติศาสตร์โดยละเอียดสามารถแบ่งออกได้เป็นช่วงเวลาสำคัญดังนี้ ที่มาของชื่อตราดและชื่อเดิม ที่มาของชื่อ เชื่อว่าชื่อตราด น่าจะเพี้ยนมาจากคำว่ากราด ซึ่งเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่ง ยางกราด ที่มีอยู่มากในท้องถิ่น และใช้ในการทำไม้กวาดในสมัยโบราณ สมัยอยุธยา ชื่อเดิม ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมืองตราด มีชื่อเดิมเรียกว่า บ้านบางพระ และบางครั้งก็ถูกเรียกว่า เมืองทุ่งใหญ่ สมัยกรุงศรีอยุธยา ฐานะหัวเมือง หลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่ปรากฏชื่อ ตราด คือในพระธรรมนูญ กฎหมายตราสามดวง ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โดยจัดให้เมืองตราดเป็นหัวเมืองชายทะเล สังกัดอยู่ฝ่ายโกษาธิบดี ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจการคลังและต่างประเทศ เมืองท่าการค้า ตราดมีความสำคัญในฐานะเมืองท่าสำหรับการแวะจอดเรือ ขนถ่ายแลกเปลี่ยนสินค้า และเติมเสบียง ทำให้เป็นแหล่งชุมชนของพ่อค้าชาวจีนที่เข้ามาค้าขาย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงปลายอยุธยา สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กรุงธนบุรี ฐานที่มั่นกู้ชาติ ในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รวบรวมไพร่พลมาตั้งหลักที่หัวเมืองทางตะวันออก โดยยกทัพมาถึงเมืองตราด ปราบปรามจีน พระองค์ได้ปราบปรามสำเภาจีนที่ปากน้ำเมือง ตราดที่ขัดขืนไม่ยอมอ่อนน้อม ซึ่งได้ทรัพย์สินมาเป็นเสบียงในการทำศึกกอบกู้เอกราช สมัยรัตนโกสินทร์และวิกฤตการณ์เสียดินแดน ยุคล่าอาณานิคม ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประเทศไทย เผชิญหน้ากับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ถูกฝรั่งเศสยึด ในวิกฤตการณ์ รศหนึ่งร้อยสิบสอง พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสส่งกองทัพเรือเข้ายึดจันทบุรี และต่อมาได้บังคับให้ไทยยอมมอบเมืองตราดให้อยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสด้วย พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด การแลกเมืองคืน ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการทูต โดยทรงยอมทำสัญญายกดินแดน พระตะบองเสียมราฐและศรีโสภณให้กับฝรั่งเศส เพื่อแลกเอาเมืองตราดและเกาะต่างๆคืนมา วันตราดรำลึก เมืองตราดกลับคืนสู่สยามอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ชาวตราดจึงถือเอาวันนี้เป็นวันตราดรำลึก เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ ห้า